ช่อมั่นใจอุดรส้มมาแน่ว่าอย่างนั้นโอ้โห บอกเขามีการแจกกระสุน500 บาทว่างั้น <laughs> นะฮะ นะครับแม่ยังไม่ทันไรยังไม่อะไรก็ บอกแจกกระสุนคนละ500 บาทซะแล้วมามุกเดิมอีกแล้วเดี๋ยวพอแพ้ก็บอกแพ้เพราะเขาแจกเงินแพ้เพราะกระสุน เหมือนที่จังหวัดอะไรวะ จังหวัดราชบุรีว่ะ แหมเหมือนที่จังหวัดพิษณุโลกว่ะแพ้ก็บอกอ๋อเขาแพ้เพราะเขาซื้อเสียงแพ้เขาแจกกระสุน นะฮะมามุกเดิมตลอดเลยเปลี่ยนมุกมึงดิ นะ <laughs> นะครับ นะ ชอบไปหาว่าเขาซื้อเสียงซื้อเสียง นะ โอ้ยถ้าเขาซื้อนะ เขาก็ไม่เลือกก็ได้จริงไหม คนไทยนะฮะเขาเอาหมดแหละให้เงินเขาก็เอาหมดแหละ แต่ถึงเวลาไปกานั่นน่ะ เขาจะกาให้หรือเปล่า ใช่ไหม นะครับ อย่าไปอันนี้เขาขนาดนั้นอย่าไปว่าเขาขนาดนั้น ไปดูถูกเขาอีกประชาธิปไตยแบบไหนวะ ชอบไปว่าชอบไปดูถูกเขาอะนะ แล้วก็มา บอกตัวเองฉันนี่แหละเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเธอไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชอบใช้โจมตีคนอื่นนะเนี่ยคุณชอบไปโจมตีว่าเพื่อไทยเนี่ยนะคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าแต่ของเราเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแน่นอนว่างั้น งั้นมึงก็เชิญประชาธิปไตยคนเดียวเถอะ นะมึงก็เชิญไปเป็นฝ่ายค้านคนเดียวเถอะ ต่อไปมึงก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละ ไม่มีใครเอากับมึงด้วยหรอก นะ <laughs> มึงก็จะเป็นฝ่ายค้านตลอดชาตินั่นแหละมึงฝ่ายประชาธิปไตยอะนะครับ นะเขาก็ประชาธิปไตยกันหมดมันไม่มีใครเป็นเผด็จการหรอกครับ ชอบสร้างวาทกรรมจริงๆฝ่ายข้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเองเป็นฝ่ายไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยน้อยๆหน่อยเพราะฝ่ายเองไปร่วมจับมือกับฝ่ายเผด็จการว่างั้น โอ้ นะ นะครับเขาก็ประชาธิปไตยกันหมดเผด็จการตรงไหนวะ เผด็จการมันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอถ้าเผด็จการจริงป่านนี้ลุงตู่เป็นนายกไปแล้ว นะถ้าเผด็จการจริงป่านนี้เองไม่ได้มาพูดเย้ยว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 หรอก นะถ้าเผด็จการจริงป่านนี้เองได้ไปคุยรากมะม่วงหมดแล้ว เนอะเขามีแต่ประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ประชาธิปไตยลุงจะแพ้เหรอ ใช่ไหมถ้าไม่ประชาธิปไตย นะลุงตู่จะได้ จับมือกับเพื่อไทยเหรอ ลุงป้อมจะได้มาเป็นฝ่ายค้านเหรอ มันก็ประชาธิปไตยกันมันถึงได้ผสมพันธุ์กันไง ประชาธิปัตย์ถึงได้ผสมพันธุ์กับเพื่อไทยไงถ้าไม่ประชาธิปไตยอ่ะ โอ้ มีแต่พวกไอ้ปากว่าประชาธิปไตยแต่หัวใจฝักใฝ่2475นี่แหละ นะไอ้พวกย้อนแย้งนี่แหละ ปากก็ว่าประชาธิปไตยแต่หัวใจฝักใฝ่เผด็จการ2475อยู่วกวนอยู่แต่ไอ้คณะลงคณะราษฎรคณะรั่วนั่นนะ ประชาธิปไตยแบบใดไม่ทราบโทรหาปีดีท่านปีดีคะใกล้สำเร็จแล้วค่ะเนี่ยประชาธิปไตยแบบใดเนาะ อยากจะรู้อ่ะ <laughs> ไปหาว่าคนอื่นไม่ประชาธิปไตยโว้ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ